สวัสดีครับกับ Smart Thai Life คลิปใหม่นะครับวันนี้ผมมาอยู่แถวปิ่นเกล้าครับ ก็มาอยู่หน้าตลาดมารวยปิ่นเกล้านะครับอยู่ตรงข้ามฝั่งกับเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับใกล้ๆกับเซ็นทรัลเนาะเซ็นทรัลกับเมเจอร์ก็ตรงข้ามฝั่งกันครับก็มีแหล่งช็อปชิมชิลใหม่นะครับอาจจะไม่ใหม่ก็ได้ครับแต่ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับชื่อว่าตลาดมารวยนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรนะครับ นี่ครับเดินมาถึงด้านในตัวตลาดก็จะเป็นตัว food court นะครับ ผ่านย่านบริเวณด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆกับโบเบ้นะครับมีร้านซ่อมมือถือร้านขายอาหารขายขนมทั่วไปนะครับเดี๋ยวจะไปแปลให้เห็นนะครับแต่นี้ถ่ายให้เห็น food zone ด้านในก่อนนะฮะก็ค่อนข้างจะกว้างดี นะครับ มีอยู่ 50 ถึง 70 ที่นั่งได้นะครับราวๆนี่ฮะ ตลาดมารวยย่านปิ่นเกล้านะฮะ ก็บริเวณนี้ก็มี โซนขายข้าวขายของนะครับขายน้ำปั่นขายขนมขายเครื่องดื่มขายเครป นะครับขายเฟรนช์ฟราย อะไรอย่างเงี้ยทั่วๆไปนะครับก็ บรรยากาศดีครับ ตอนเย็นๆมาเดินก็ เพลินๆดีนะครับที่ใครอยู่แถวปิ่นเกล้านะครับ อยู่ติดกับถนนเลยนะฮะ ตัวตลาดมารวยตรงนี้นะฮะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นตลาดนัดหรือเหมือนถนนคนเดินทั่วไปนะครับแต่ว่า โซนหรือบริเวณเขาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นระเบียบนะฮะ ก็อยู่แอบอยู่ชิดติดไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับอย่างที่เห็นนะครับก็มีร้านที่ติดกันเป็นทิวอยู่ประมาณผมว่าน่าจะ20ร้านนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช็อปนะครับช็อปของอาคารพาณิชย์ ที่เป็นร้านพวกอาหารญี่ปุ่นร้านแว่นตาร้านขายยาทั่วไปนะครับ ก็ถ้าใครสะดวกอยู่แถวปิ่นเกล้าก็ผมก็แนะนำครับลองมาตลาดมารวยนะครับตลาดเล็กๆแต่ว่าดูแล้วมีของมีสิ่งต่างๆให้ช็อป ครบครันอยู่นะครับ